ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเวลาที่เราได้มานมัสการร่วมกันในสถานนมัสการพระองค์แห่งนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ยินดีที่จะได้รับใช้พระเจ้าโดยการ แบ่งปันพระวจนะคำนะคะ ในศุกร์อธิษฐานนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็ อีกไม่กี่วันนะคะอีก2วันก็จะเป็น ช่วงเวลาของเดือนที่คนทั้งโลกรอคอยเลยคือเดือนของคริสต์มาสนะคะ เดือนคริสต์มาสเนี่ยเป็นเดือนที่ผู้คนเนี่ยต่างเรียกว่าสดใสรอคอยทุกวันเวลามีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะพอเราเดินไปเนี่ยจะมีบ้านเรือนประดับตกแต่งด้วยไฟมีเสียงเพลงเขาคลอตามถนนหนทางนะคะแล้วก็เป็นเทศกาลที่วันที่หลายคนนะคะในบริษัทเนี่ยเขาก็จะกำหนดวันหยุดยาวเลยนะคะที่จะให้คนทั้งหลายเนี่ยจะได้มีเวลาที่จะเดินทางไปพบปะครอบครัวที่อาจจะไม่ได้พบหน้าค่าตากันมานานแล้วก็สานสัมพันธ์กันนะคะและเป็นเทศกาลสำคัญที่เรารู้ดีว่าเป็นเทศกาลที่องค์พระเยซูคริสต์นั้นได้มาบังเกิดบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็พระองค์ก็ประทานของขวัญและในเทศกาลคริสต์มาสก็เป็นเทศกาลของการให้ของขวัญนะคะทุกคนอยากได้ของขวัญนะคะและผู้ทรงให้ของขวัญกับมนุษย์จริงๆพระองค์ให้ของขวัญเนี่ยกับมนุษย์ทุกคนเลยนะคะไม่เว้นเลยแม้แต่สักคนเดียวนะคะของขวัญที่พระองค์ให้นั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ลงมาบังเกิดบนโลกใบนี้และพระองค์วายพระชนเพื่อไถ่โทษบาปของเราและก็ให้คนที่รับของขวัญนั้นคือรับองค์พระเยซูคริสต์นั้นเข้ามาในหัวใจและเปิดของขวัญออกเพื่อที่จะให้พระองค์เข้ามาในจิตใจ และทุกคนที่ได้รับของขวัญและเปิดของขวัญนั้นออกจะได้รับ ความเป็นชีวิตนิรันดร์แล้วก็ไม่ไปสู่ความพินาศด้วยนะคะ ทีนี้ วันคริสต์มาสเนี่ย 2,000 ปีผ่านมาแล้วเนี่ยเรานับตั้งแต่วันที่พระเยซูคริสต์เนี่ยลงมาบังเกิด ทีนี้ย้อนกลับไปนะคะจะพาย้อนกลับไปว่า แล้วถ้าพระเจ้านะคะผู้ทรงพระชน อยู่เป็นนิจเนี่ยพระองค์ทรงให้ของขวัญแก่มนุษย์ทุกคนในวันคริสต์มาสแล้วเนี่ยแล้ว คนที่อยู่ก่อนวันคริสต์มาสก่อนวันเกิดขององค์พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดบนโลกเนี่ย เขาได้รับของขวัญเหมือนเราหรือเปล่า นะคะ ในโลกนี้นะคะทุกคนมนุษย์ทุกคน เรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนพระเจ้าสร้างขึ้นมานะคะและพระองค์เนี่ยให้ใส่จิตใจในมนุษย์เพื่อมีสิ่งหนึ่งที่ในหัวใจของเขาอะที่จะมีความรู้สึกว่าเขาแสวงหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งและถ้าเขาแสวงหาสิ่งนี้เจอสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเขานะคะแล้วพระเจ้าพระองค์ให้สิ่งนี้กับมนุษย์เพื่อจะเป็นเครื่องมือในการที่มนุษย์นั้นจะแสวงหาพระองค์ ถ้าใครนะคะที่รู้ว่า หาจนเจอว่าสิ่งที่ขาดหายไปเนี่ย เติมเต็มเข้ามาในหัวใจเป็นสิ่งที่จริงแท้แน่นอนเนี่ยในใจของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับมีน้ำดำรงชีวิตอยู่ในหัวใจเขาอยู่เสมอจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเลยแต่ถ้าหัวใจของเขาสิ่งที่เขาแสวงหาสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าฉันได้สิ่งนั้นก็ดีฉันได้สิ่งนี้ก็ดีนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าให้มนุษย์แสวงหาไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าให้มนุษย์เติมเต็มในหัวใจนะคะวันหนึ่งสิ่งนั้นก็จะสูญสลายไปเพราะความเสื่อมตามกาลเวลาเพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดมาจริงๆนะคะ ใครๆนะคะก็ต่างแสวงหาสิ่งเหล่านั้นไม่ว่ายุคใดสมัยใดไม่ว่าจะยุคเรานะคะที่มีวันคริสต์มาสแล้วหรือว่ายุคที่อยู่ก่อนวันคริสต์มาสนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาย้อนกลับไปดูใน ช่วงเวลานั้นผ่านบุคคลคนหนึ่งคือดาวิดนะคะ เราจะ เฝ้าดูการกระทำของดาวิดดูสิ่งชีวิตของดาวิดแล้วก็สวมบทบาทของดาวิดนะคะ ดาวิดก็เฝ้าคอยของขวัญสิ่งที่จะมาเติมเต็มในหัวใจของเขาเช่นกันและ เรารู้ดีว่าเขาเป็นผู้ที่ตั้งพระเจ้าไว้อยู่ตรงหน้าของเขาเสมอนะคะและเขาก็เป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานเช่นกัน ในชีวิตของดาวิดดาวิดเฝ้ารอคอยเวลานั้นซึ่งก็คือเวลานี้นะคะ เขาไม่ได้อยู่จนเห็นกับตาแต่ว่าพระเจ้าผู้ทรง กระทำพระสัญญากับดาวิดนั้น เป็นผู้ทรงดำรงอยู่เป็นนิจนะคะวันนี้เราจะสวมบทบาทของดาวิดแล้วก็ดูว่าทำไมดาวิดถึง คิดถึงพระเจ้าว่าคำถามต่อพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จึงใส่ใจมนุษย์ผู้เล็กน้อยนะคะขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในวันนี้ ขอพระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ จากพระวจนะคำของพระองค์ ผ่านมุมมองของดาวิดผู้ซึ่งพระองค์โปรดปรานนั้นพระองค์เจ้าข้า ขอให้ข้าพระองค์นั้นเป็นที่โปรดปรานเหมือนอย่างเช่นดาวิด ขอให้ข้าพระองค์นั้นเรียนรู้ที่จะมองด้วยสายตาแบบอย่างดาวิดเพื่อที่ข้าพระองค์นั้น จะได้รับในสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่จะให้กับมนุษย์เพื่อเขาจะดำรงอยู่ ในชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ ดาวิดร้องบทเพลงนี้นะคะอยู่ในสดุดีบทที่8ข้อที่3ถึงข้อที่4นะคะ ดาวิดเป็นศิลปินดาวิดร้องเพลงนะคะ จริงๆสดุดีบทที่8เนี่ยเป็นสดุดีที่ พูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะ ในท่อนหนึ่งตอนหนึ่งเนี่ย ดาวิดได้ร้องว่าเมื่อข้าพเจ้ามองดูฟ้าสวรรค์ อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรมนุษย์ เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขานะคะ ดาวิดได้กล่าวบทเพลงนี้ในเวลาค่ำคืนที่เขามองดูดวงดาวท้องฟ้าซึ่งจริงๆก็น่าจะเป็นชีวิตที่เขาคุ้นเคยมากเมื่อเวลาเขามองดูดวงดาวฟ้าสวรรค์ต่างๆเนี่ย เขาเห็นความสวยงามของดวงดาวและท้องฟ้านั้นนะคะและเขาระลึกว่าในแต่ละวันดวงดาวท้องฟ้านั้นมันไม่เคยซ้ำกันเลยสักวันเดียวนะคะตั้งแต่ปฐมกาลยันจนมาถึงเราในสมัยนี้นะคะและก็ต่อไปในอนาคตท้องฟ้าฝีพระหัตถ์ของพระผู้ทรงสร้างนะคะไม่เคยซ้ำกันเลยสักวันเดียว แต่ดาวิดมองได้ลึกกว่านั้นนะคะเขาแหงนหน้ามองท้องฟ้าสวรรค์และเขาก็ระลึกได้ว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมา ถ้าเขาเปรียบเทียบกับธรรมชาติกับตัวเขาเองเนี่ย เขายังคิดแล้วว่ามันต่างกันเหลือเกินเขาเป็นมนุษย์ที่เล็กน้อยเหลือเกิน แล้วยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดนะคะถ้าเขาเปรียบเทียบกับองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างนะคะผู้ทรงดำรงอยู่เนี่ยเปรียบเทียบกับชีวิตของเขาเนี่ยเขาแทบจะไม่มีสิ่งใดที่จะเปรียบเทียบได้เลยอาจจะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นฝุ่นธุลี ไม่มีขนาดเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นอะตอมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งนี้ เขาได้ตระหนักว่านอกจากฟ้า ดวงดาวท้องฟ้าที่เขามองแล้วนะคะตัวของเขาเองเขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ในขณะที่เขามองสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างท้องฟ้าและก็ดวงดาว เขาผู้เป็นสิ่งทรงสร้างพระเจ้าก็มองดูตัวเขาเช่นกันและเมื่อเขาเปรียบเทียบกับชีวิตของเขาที่ผ่านมาในชีวิตสิ่งดีๆใดๆที่พระเจ้าได้กระทำให้เขาเนี่ย เขารู้ว่า พระเจ้าทรงดีเหลือเกินพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหลือเกินจนเขาเนี่ยอุทานว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระเจ้าได้ทรงระลึกถึงเขานะคะ และเมื่อ เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือพระคุณของพระเจ้าและพระเจ้าก็สร้างมนุษย์มาเพื่อ ให้มนุษย์นั้นได้ดำรงอยู่กับพระองค์นะคะ และนอกจากสิ่งนี้ซึ่งเป็นพระคุณทั่วไปนะคะท้องฟ้าธรรมชาติต่างๆเนี่ยนับว่าเป็นพระคุณทั่วไปนะคะพระคุณทั่วไปคือพระเจ้าให้กับทุกๆคนนะคะพระเยซูบอกว่า พระองค์ให้แสงแดดส่องกับคน ดีและคนชั่วพระองค์ให้ฝนตกกับคนชอบธรรมแล้วก็คนอธรรมด้วยนะคะสิ่งนี้คือพระคุณทั่วไป แต่มีสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพระคุณที่พระเจ้าให้กับดาวิดพิเศษมากๆพิเศษมากๆและเป็นพระคุณที่ พระองค์ให้กับคนที่พระองค์ทรงโปรดปรานและมีความสัมพันธ์กับพระองค์ เป็นพระคุณพิเศษและพระคุณนี้มีผลต่อชีวิตเราด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะนาธาน ผู้เผยพระวจนะ ได้นำพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย มาบอกกับดาวิด นะคะว่า พระเจ้าได้บอกกับดาวิดไว้ว่าเราจะ แต่งตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของเจ้าที่จะมาภายหลังสืบต่อจากเจ้าผู้ที่อยู่ในพวกบุตรของเจ้า เราจะสถาปนาอาณาจักรของเขาเขาจะเป็นผู้สร้างนิเวศให้เราและเราจะสถาปนาบัลลังก์ของเขาไว้ตลอดนิรันดร์นะคะนาธานได้นำพระวจนะของพระเจ้ามาสำแดงแก่กับดาวิดซึ่งนับเป็นพระคุณพิเศษนะคะซึ่งในข้อความนี้ได้ทำนายถึงอนาคตอันใกล้ก็คือทำนายถึงกษัตริย์โซโลมอนที่จะเป็นผู้ที่จะสร้างนิเวศให้กับพระเจ้าและอนาคตอันไกลคือพระเมสสิยานะคะผู้ซึ่งจะมากำเนิด ในราชวงศ์ในเชื้อสายของดาวิดนะคะ และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ดาวิดเนี่ยเห็นพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเกินกว่าที่เขาจะคาดคิดได้นะคะ เขาไม่สามารถจะทำอะไรก็ตามที่จะได้พระคุณเหล่านี้สิ่งนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าถ้าเราจะเปรียบเทียบกับพระคุณเนี่ยเป็นเหมือนของขวัญนะคะเราก็เปรียบเทียบได้ว่านี่คือพระคุณและพระคุณของขวัญที่พระองค์ให้กับมนุษย์ในยุคก่อนที่วันคริสต์มาสจะมีมานั้นพระองค์ให้ผ่านพระสัญญาของพระองค์มีทั้งพระคุณทั่วไปและก็พระคุณพิเศษด้วยนะคะ ดาวิดเมื่อได้ยินนาธานพูดสิ่งที่พระเจ้ามีพระสัญญากับเขาในเรื่องของพงศ์พันธุ์ของเขาเนี่ยสิ่งที่ดาวิดตอบสนองนะคะ ดาวิดตอบสนองว่ายังไง ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้า ข้าพระองค์เป็นใครและพงศ์พันธุ์ของข้าพระองค์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์มาไกลเช่นนี้ นะคะ ดาวิดตอบสนองกับ สิ่งที่พระองค์ทรงให้นะคะเขาตระหนักเหลือเกินว่า จริงๆมันเป็นคำถามซึ่ง ไม่ใช่คำถามเพราะว่าพระเจ้าทรงกระทำให้เขาแล้วแต่มันเป็นคำถามที่สำแดงความประหลาดใจนะคะว่าทำไมทำไมทำไมนะคะพี่น้องเคยมาถามว่าทำไมทำไมทำไม นั่นเป็นคำที่พูดออกมาเป็นคำที่อุทานของมันสิ่งที่แบบเกินความเข้าใจ เกินความเข้าใจไม่มีมนุษย์คนใดที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ตอบสนองต่อผู้ที่เล็กน้อยเหมือนเช่นพระเจ้าตอบสนองนะคะ ไม่มีผู้อำนาจคนใดที่จะยกย่อง ผู้เล็กน้อยให้ขึ้นสูงสุด แต่พระองค์เป็นพระเจ้านะคะและ เขาบอกว่าถ้าพระเจ้าพระองค์ตอบสนองกับมนุษย์อย่างที่มนุษย์ เป็นตรรกะของมนุษย์นะคะมนุษย์เราก็คงไม่พ้นกับความพินาศแน่ๆแต่ว่า ความคิดของพระเจ้าก็สูงกว่า ความคิดของมนุษย์นะคะทำให้เรานั้นได้มีโอกาสที่เราจะได้รับความรอดและเรารู้ว่าสิ่งที่พระองค์สัญญามีพันธสัญญากับดาวิดเรื่องเชื้อสาย นี้นะคะมีความสำคัญต่อเนื่องมาจนถึง การประสูติขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยนะคะเราเห็นว่าดาวิดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและพระเจ้าประสงค์จะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์เราเห็นคำถามของดาวิดนะคะมนุษย์เนี่ยจะแสวงหาพระเจ้าจะรู้จักพระเจ้าได้เนี่ย พระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้สิ่งที่มนุษย์จะเข้าใจได้มัน ผ่านจากคำถามนะคะเมื่อมีคำถามมันจะทำให้เกิดการหาคำตอบมีบทสนทนาเกิดขึ้นบทสนทนานั้นมันจะทำให้เกิดมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นและความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็จะทำให้เกิดมีความ เข้าอกเข้าใจกันมีความเป็น ดูแลกันนะคะและที่สำคัญก็คือเกิดในความรักด้วยนะคะและความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่เพียงแต่มนุษย์แต่มีพระเจ้าทรงอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ พระเจ้าพระองค์ก็ต้องการจะมีความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วย แต่พระองค์นะคะพระองค์ไม่มีคำถามกับมนุษย์เลยเพราะพระองค์รู้ว่ามนุษย์เป็นใครมีอะไรอยู่ในมนุษย์ สิ่งที่พระเจ้าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับมนุษย์ ก็คือความรักนะคะ ต้องบอกก่อนก่อนที่มนุษย์จะเกิดขึ้น พระเจ้าทรงดำรงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นความรักที่พระองค์มีต่อสิ่งทรงสร้างต่อสิ่งที่พระองค์กำลังจะทรงสร้างเพื่อให้มีความสัมพันธ์นั่นแหละ ที่ทำให้ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์เกิดขึ้นมาและมีความสัมพันธ์กับมนุษย์พระองค์มีความสัมพันธ์กับอดัมกับเอวานะคะพระองค์มีความสัมพันธ์กับอับราฮัมโมเสสนะคะหลายๆคนที่อยู่ในพระคัมภีร์และพระองค์มีความสัมพันธ์ กับดาวิดด้วยนะคะ และสิ่งที่พระองค์ กระทำนะคะเมื่อในขณะที่มีความสัมพันธ์กับพวกเขาเหล่านั้นคือพระองค์ทรงกระทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่ดาวิดสงสัยนี่แหละนะคะ เอาล่ะนะคะเรามาดูว่าดาวิดถามอะไรกับพระเจ้าบ้าง มี3คำถามนะคะที่ดาวิดรำพึงต่อพระเจ้านะคะหนึ่งก็คือมนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา สอง มนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขา และข้อที่3ซึ่งเป็นพระคุณพิเศษนะคะ คือข้าพระองค์เป็นใคร ที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์มาไกลเช่นนี้นะคะทั้ง3คำถามเนี่ยสรุปได้ว่า ดาวิดประหลาดใจสงสัยว่าทำไมพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จึงใส่ใจมนุษย์ผู้เล็กน้อย นะคะตลอดทุกยุคทุกสมัยพระองค์เป็นเช่นนี้เสมอพระองค์ทำเช่นนี้เสมอนะคะ พระองค์มีพระคุณกับคนที่รักพระองค์นะคะความรักของพระองค์มั่นคงดำรงเป็นนิจความรักของพระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลนะคะ และสิ่งที่ ดาวิด ทำดาวิดให้ กับพระเจ้าเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ที่พระองค์ปรารถนาที่จะได้จากมนุษย์ด้วยนะคะพระองค์ให้ของขวัญกับมนุษย์นะคะเรารู้ว่า มนุษย์ทุกคนได้ของขวัญจากพระเจ้าผ่านพระคุณทั้งพระคุณทั่วไปและพระคุณพิเศษนะคะเรารู้ได้ เปรียบเทียบกับดาวิดสิ่งที่ดาวิดได้นะคะ เมื่อดาวิดถามว่าทำไมพระองค์ ทรงระลึกถึงเขาทรงห่วงใยเขาและก็ทรงนำเขานี่เป็นคำถามของดาวิดแต่นะคะ กลายเป็นว่าคำถามของดาวิดนั้น กลายมาเป็นคำตอบ ของเรานะคะ ขอเปลี่ยนสไลด์ให้หน่อยนะคะเพราะว่าโอเคขอบคุณค่ะ นะคะคำถามของดาวิดเนี่ยกลายมาเป็นคำตอบในชีวิตเรานะคะ เมื่อพระองค์ส่งพระเยซูคริสต์มาอยู่ท่ามกลางเรา เหตุผลนะในคำถามทำไมถ้าเราจะมีคำถามว่าทำไมพระองค์ส่งพระเยซูคริสต์มาอยู่ท่ามกลางเรา ก็เหมือนกับที่ดาวิดถามว่าเพราะว่าพระองค์ทรงระลึกถึงมนุษย์ และพระองค์ทำไมพระองค์ถึงมาไถ่บาปเราที่ไม้กางเขนนะคะเพราะว่า พระองค์ทรงห่วงใยมนุษย์พระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์ถึงกับ ความพินาศเลยนะคะแล้วนี่คือ ของขวัญที่พระองค์ให้กับมนุษย์ทุกๆคนนะคะและของขวัญพิเศษเมื่อคนคนนั้นรับเอาเปิดใจเอาองค์พระเยซูคริสต์มานะคะ พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์จะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนำเราทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ณที่นี้ด้วยเราเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วเรารับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงนำเรานะคะเพราะฉะนั้น ในเส้นเวลาของพระเจ้าพระเจ้ามีเวลาของพระองค์พระองค์มีพันธสัญญาของพระองค์แม้ว่าเราจะแบ่งเรื่องราวของไม้กางเขนเป็นยุคของคริสตศักราชหรือว่าก่อนไม้กางเขนเป็นยุค ก่อนคริสตศักราชก็ตามนะคะแต่พระองค์ผู้ทรงดำรง อยู่เป็นนิจนั้นพระองค์ทรงดำเนินแผนการพระลักษณะของพระองค์นั้นให้กับมนุษย์ทุกคนและไม่เคยมีมนุษย์คนใดที่ขาดจากสิ่งดีใดๆจากพระเจ้าเลย ในประวัติศาสตร์เส้นประวัติศาสตร์ของมนุษย์ถ้ามนุษย์คนใดใฝ่หาพระเจ้าเหมือนอย่างที่ดาวิด มองสิ่งทรงสร้างแต่เขาก็รู้ลึกไปถึงเบื้องหลังว่าสิ่งนี้มีผู้สร้างนะคะ เขารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่นอนเขารู้ว่าสิ่งนี้มีพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด และพร้อมที่จะ ประทานของขวัญคุณพระคุณให้กับมนุษย์ทุกๆคนด้วยและเขายึดถือองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนี่แหละมาอยู่ในใจของเขาและพระเจ้าก็บอกว่า ดาวิดก็อยู่ในใจของพระองค์เช่นกันนะคะ สำหรับชีวิตมนุษย์ที่ แสนสั้นนะคะเราอาจจะแบบมี สเกลของเรานะคะไม่ใช่เป็นเหมือนกับว่าแบ่งครึ่งยาวมี ไม้กางเขนไว้ที่ตั้งแล้วก็มีข้างบนข้างล่างนะคะแต่ว่า เรา มียุคของเราด้วยยุคของเราในชีวิตของเราที่สั้นๆของเรานี่แหละ เราเรียกว่ายุคที่ก่อนพบพระเจ้ายุคก่อนบังเกิดใหม่กับยุคที่เราบังเกิดใหม่ดำเนินไปกับพระเจ้าแล้วนะคะ ถ้าเราจะเรียกว่า ยุคที่เราก่อนที่เราจะเจอกับพระเจ้าเนี่ยเรียกว่าเป็นยุคมืดเนี่ย ก็ไม่น่าจะแปลกนะคะคนทั่วไปไม่ยอมรับนะคะว่าเขาอยู่ในความมืด เขาคิดว่าสิ่งที่เขาอยู่นั้น ดีถูกต้องดีที่สุดแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาอยู่นั้นเขาอยู่เพียงแค่เงา นะคะเขาคิดว่าเขากำลังตื่นอยู่แต่จริงๆแล้วเขากำลังฝันไป นะคะไม่มีสิ่งใดถ้าไม่ใช่พระเจ้า เขาไม่สามารถที่จะมาถึงความรอดมาเขาไม่สามารถจะมาถึงเส้นทางนี้ได้เลยนะคะ เงาเป็นตัวที่ร้ายกาจที่สุดที่มันหลอกเราเพราะว่า เราไม่ได้รู้ของจริงว่าของจริงนั้นเป็นเช่นไร นะคะเราก็คิดว่ารูปร่างของเงานั่นแหละ คือของจริง นะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าเมื่อรู้จักพระองค์แล้วให้พยายามรู้จักพระองค์ให้มากที่สุด เพื่อเราจะรู้ว่าของจริงของพระเจ้านั้นเป็นเช่นไร แรกๆเราอาจจะรู้สึกว่ามันต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนชีวิตของเราอะเรา รู้สึกว่ามันถูกกดดันเหลือเกินแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าก็เหมือนพ่อของเรานะคะเป็นพ่อที่ประทานแต่สิ่งดีๆให้แล้วถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย เราจะสามารถที่จะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ได้และในความโปรดปรานนั้น มันต้องมีสองฝ่ายนะคะพระองค์โปรดปรานเราพระองค์พร้อมนะคะพร้อมที่จะโปรดปรานเราเสมอและเราพร้อมที่จะ ให้พระองค์โปรดปรานหรือเปล่านะคะ เรามาดูสิ่งที่ดาวิดตอบสนอง เขาตอบสนองอย่างไรเมื่อพระเจ้าประทานพระคุณแก่เขานะคะเราดูจากสิ่งที่อยู่ในสดุดีบทนี้นะคะเท่านั้น ก็คือดาวิดนั้นยำเกรงพระเจ้า เขารู้เขาเห็นว่าพระเจ้าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เพียงใด และพระองค์ใส่ใจมนุษย์ผู้เล็กน้อยนะคะดาวิดแค่คิดดาวิดก็แทบจะ คือซาบซึ้งร้องไห้แล้วนะคะเราเห็นพระเจ้าอย่างที่ดาวิดเห็นหรือเปล่านะคะเมื่อเรามอง สิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง เราเห็นเบื้องหลังในการทรงสร้างนั้นหรือเปล่า ยิ่งเราเห็นไวเหมือนดาวิดมากขึ้นเท่าไหร่เราจะไวต่อพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นและเราจะยำเกรงต่อพระเจ้ามากขึ้นเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วอย่างที่สองก็คือ ดาวิดแสวงหาพระเจ้า ดาวิดพยายามที่จะรู้จักพระองค์ผู้อยู่เบื้องหลังการทรงสร้างนั้นนะคะ ดาวิดแสวงหาพระองค์ดาวิดได้ สิ่งที่ดาวิดเป็นแรงกระตุ้นของดาวิด ไม่ใช่ ของสิ่งใดที่พระองค์ให้เป็นพิเศษกับดาวิดก่อนนะ สิ่งที่ดาวิดแสวงหาพยายามรู้จักพระองค์คือสิ่งที่เขาเห็นพระคุณของพระองค์ทั่วไปที่มนุษย์ทุกคน ก็เห็นนั่นแหละนะคะ ดาวิดฉวยสิ่งนั้นไว้จนกระทั่งพระเจ้าพระองค์ ให้ประทานพระคุณพิเศษกับดาวิดแล้วก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติด้วยนะคะ และที่สำคัญดาวิดนั้นระลึกถึงพระคุณของพระเจ้า นะคะเมื่อเขาได้รับคำบอกเล่าจากพระเจ้าว่า สถาปนาว่าราชวงศ์เขาเนี่ยจะ ไม่มีการขาดจากผู้ชายที่จะขึ้นบัลลังก์เป็นกษัตริย์เลยนะคะสิ่งที่เขาตอบสนองคือเขารู้สึกว่า ข้าพระองค์เป็นใครข้าพระองค์เป็นใครข้าพระองค์ไม่ สมควรที่จะได้รับการนำจากพระองค์เลย แต่ว่าดาวิดนะคะระลึกถึงพระคุณในตรงนี้ ก่อนและพระองค์ทรงกระทำให้ดาวิดก่อนที่ดาวิดจะมีคำถามซะอีกนะคะ และดาวิดที่สำคัญคือดาวิดนั้นตั้งพระองค์ไว้ ตรงหน้าเสมอ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาพร้อมที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะเราก็เช่นกันเรา ตั้งพระเจ้าไว้ตรงไหนในชีวิตของเรานะคะเราสามารถจะเป็นที่โปรดปราน เหมือนอย่างกษัตริย์ดาวิดได้แน่นอนนะคะเราตั้งพระเจ้าไว้ตรงไหนในชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่ เราจะได้ถามตัวเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อพระองค์ทำสิ่งดีใดๆให้กับมนุษย์เนี่ยพระองค์ไม่ได้บอกว่า เจ้าจะต้องทำนี้1 2 3เพื่อให้เป็นที่โปรดปรานนะคะแต่พระองค์ให้อิสระในการเลือกของมนุษย์ ที่จะกระทำสิ่งดีๆในใจ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ดีซะอีกนะคะพระองค์ให้อิสระกับเรานะคะยิ่งให้อิสระนะคะเราก็ยิ่งจะเรียกว่า create ได้เลยว่าเราคิดว่าสิ่งใดนี้เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำถวายพระองค์นะคะเราจะเห็นดาวิด ร้องเพลงถวายพระเจ้าใช่ไหมดาวิดเปลื้องเอโฟดเต้นรำไม่สนใครเลยที่จะบอกว่าเขาแบบดูเป็นกษัตริย์แล้วทำไมมันทำอย่างนี้มันน่าเกลียดนะแต่ไม่เขารู้ว่าเขากำลังนมัสการพระเจ้าและนี่คือชีวิตของดาวิดนะคะ และเรารู้ว่าพระคุณของพระเจ้านะคะที่ทรงกระทำกับดาวิด พระองค์ก็ ทรงกระทำกับเราเช่นกันและเพราะว่าพระองค์นั้นทรงดำรงอยู่เป็นนิจนะคะ เพราะว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นดวงอาทิตย์และเป็นโล่พระองค์ทรงปูนบำเหน็จความชอบและเกียรติ พระเจ้าไม่ได้หวงของดีอันใดไว้เลยจากบุคคลที่เดินอย่างเที่ยงธรรมนะคะพระองค์ให้สิ่งนี้เสมอขอให้วันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะคะสมบูรณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าแล้วก็ดาวิดรู้ว่า เขาตระหนักว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นั้น ใส่ใจในมนุษย์ผู้เล็กน้อยให้เรามีมุมมองอย่างดาวิดนะคะและหากเราจะต้องการความโปรดปรานจากพระเจ้านะคะ มีพระคำอีกข้อหนึ่งที่เราอาจจะ สนใจนะคะ ก็คืออย่าให้ความเมตตาและความจริงทอดทิ้งเจ้าจงผูกมันไว้ที่คอของเจ้าจงเขียนมันไว้ที่แผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้าดังนั้นเจ้าจะพบความโปรดปรานและความเข้าใจอันดีในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์ด้วย นะคะถ้าเราเป็นที่โปรดปรานในพระเจ้าเราก็จะเป็นที่โปรดปรานในสายตาของดาวิดด้วยนะคะและในวันนี้คำถามของดาวิด3ข้อนะคะพระองค์ ก็ทรงกระทำให้เกิดขึ้นในใจเราแล้วนะคะคำถาม3ข้อนั้น ดาวิดเป็นคนถาม เราเป็นคนได้รับสิ่งดีๆพระเจ้าพระองค์ทรงทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอๆเวลาในคำอธิษฐานของเรานะคะคำอธิษฐานของดาวิด กลายเป็นคำตอบในชีวิตของเราด้วยและหลายๆครั้งคำอธิษฐานของพี่น้องที่อยู่ณเวลานี้ก็จะเป็นคำตอบของหลายๆคน ที่กำลังรอคำอธิษฐานรอฟังรอคำตอบอยู่และพระเจ้า ผู้ซึ่งดำรงเป็นนิจนี่แหละ ที่ เป็นผู้ตอบคำอธิษฐานให้กับเราทุกคนนะคะขอพระเจ้าได้รับเกียรติสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ